ได้มะยงชิดมาลูกใหญ่ๆครับ ก็ ไม่ค่อยชอบกินสดก็ ลอยแก้วซะเลย ปอกครับ ปอกเปลือกบางๆนะครับ มะยงชิดต้องปอกเปลือกบาง บางมากๆ เพราะว่าเปลือกเขาบาง ปอกเยอะแล้วก็เนื้อมันก็จะติดไปกับเปลือก เสียดายของ ปอกแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคว้าน เอาแต่เนื้อ อืม แช่น้ำผสมเกลือนิดๆ การมันเผื่อมันจะดำ ก็ นี้เป็นน้ำเชื่อม น้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย ก็ทิ้งไว้ให้เย็น ก็จะมาคว้านเม็ดกัน คว้านไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ ครั้งแรก ไม่รู้เขาคว้านกันยังไง คว้านอย่างนี้ป่ะก็ไม่รู้ มีเม็ดเล็กนิดเดียวเอง ครับ
โอ้
เนื้อเยอะครับ เม็ดเล็กมาก เนื้อเยอะมาก ครับ เสร็จแล้วครับ เอาน้ำเชื่อม เทใส่เลย อันนั้นสับใส่โหลแก้วนะ โหลน้ำเชื่อมพอป่ะไม่รู้ สงสัยจะไม่พอ โอ้ย พอดีเลยครับ ก็แค่นี้เองปิดฝา จริงๆต้องให้มันท่วมนะนี่มันเชื่อมน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร ก็แช่ตู้เย็น แค่นี้ครับ นะครับ มะยงชิดแช่อิ่ม ไม่ใช่ ลอยแก้ว ก็ใส่ตู้เย็นครับ ทิ้งไว้สัก สองสาม วันก็น่าจะทานได้แล้ว จริงๆแล้วแต่ชอบว่าจะเปรี้ยวหรือชอบหวาน ชอบไม่เข้าเนื้อขนาดไหน ใส่น้ำแข็งก็อร่อย